โอเคผมถึง What Zone แล้วไงต่อ
คือรถกูตอนเนี้ยขาดแค่ธงชาติไม่เหมือนขบวนเลยตอนนี้
อ๋ออุ้ย น่ารักอู้ ที่ไหนดีวะ ผมว่านี้เท่ว่ะ อันนี้น่ารักอันนี้เฟี้ยวๆอันนี้แบบว่า ผมว่าผู้ชายต้องสะพายอันนี้ ขอโยนขออนุญาตโยนเหรียญ ขออนุญาตโยนเหรียญคือมันน่ารักทั้งสองแบบ มันน่ารักทั้งสองแบบผม แบบไหนก็ได้ ขออนุญาตโยนเหรียญ หัวบนก้อยล่าง ไม่เห็นเลย อะไรอ่ะอันนี้ก้อยปะ เฮ้ อันนี้ใช่ไหม ผมต้องเตียนนี้นะก้อยล่างนะหัวบนเตียนล่างนะ ติดไม่ติดอ๋อมีแตกด้วยเหรอ แตก หรือติดอ่ะ แตกหรือติด ติดร้อยติดแตก ไม่เราเลือกว่าจะตีอันบนหรืออันล่างไงเมื่อกี้คือผมผมผมรู้แล้วว่าแตกจะได้อีกอันนึงแต่เราเลือกไงว่าเราจะกดตีอันไหน เข้าใจใช่ปะคือเราเลือกกดตีอันล่าง ถ้ามันติดก็ได้ล่างถ้ามันแตกก็ได้อันบน แขกเออรีบพิมพ์ไปหน่อยมันก็คือแตกกันแหละคนดู มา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 เดี๋ยวจะปิดแล้วนะเดี๋ยวจะปิดแล้วนะ สิบวิสิบวิสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง ขออนุญาตปิดนะครับ ขออนุญาตปิดนะ และเรากำลังจะกดตี สามสองหนึ่งไป
นายทำอะไรอ่ะ นาย เอาแตกนี่
ใครทักกูวะ แวะว่าไง
แตกนี่
จ้ะ
อยากได้อันไหนอ่ะ
พี่โยนเหรียญเอาอ่ะพี่ แล้วก็ตี
ไม่มันคือด้านเดียวกันเลยเนี่ยเฮียเอ้ย
เฮ้ยแต่อันนี้น่ารักดีว่ะ งั้นดูดิ
ขอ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 แลกหน่อยได้ไหมครับ
เมียว
แลกอันแลกเป็นอันสองอะครับ เจอไหนครับเจอไหน อะ
ทำเสียงหล่อทำเพี้ยอะไรวะ
เจอแลนเขียวได้ไหมครับ ได้ครับได้ครับเจอแลนเขียวได้ครับ อ๋อขอขอแลกหน่อยได้ไหมครับอ้วน
ขาอ้วง
ขอแลกหน่อย ขอแลกหน่อยได้ไหมครับ
นักรบแมวมาแล้วเว้ย
จุบมั่วอะไรเดี๋ยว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 
สีเทาเหรอสกอตติส อันนี้คืออันนี้คือสกอตติสใช่ปะ เลี้ยงมังกรด้วยเฮียให้เลอะเทอะไปเลย เออแป๊บนึงนะผมขอนึกก่อน skin ต้นเดือนกำลังจะเข้า เอ่อวันนั้นเป็น dagger dagger ไม้พู dagger ไม้พู machete อย่างผมยังตามอะไรอยู่วะอ๋อผมตามปืนอยู่ใช่ปะผมตามปืนอยู่ skin หนึ่งใช่ปะ ไม่แฟชั่นใส่ได้คนดูแฟชั่นเสียเงินใส่ได้ครับผมไม่ได้ห้าม แฟชั่นเสียเงินใส่ได้ครับ คือแฟชั่นไหนที่เติมตังมาใส่ได้ครับแต่พวกแฟชั่นฟรีในร้านนะไม่อยากให้ใส่ครับ เพราะว่าทุกคนเสียเงินซื้อมาเข้าใจไงก็เลยแบบเออใส่ใส่ไปเหอะอะไรเงี้ยที่มันเสียเงินนะ
อุ้ยคุณผู้หญิง
รอ จี พี แอล อีกไม่ไม่ผมตาม skin อยู่ผมต้องเก็บ skin ก่อนแป๊บนึงผมตาม skin อยู่กระบอกหนึ่ง เฮ้ยอันนี้น่ารักจังอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยน่ารักอ่ะ น้องตุยอ่ะ นี่ฮะ สามสิบห้า เจอไปแล้วด้วย เศร้าเลยกู เติมพรุ่งนี้โอ้คนดูมันไม่ได้แพ็คห้าร้อยนะมันไม่ได้แพ็คละห้าร้อยบาทนะ มันแพ็คละห้าพันห้านะคนดู มันแพ็คละห้าพันห้าร้อยบาทนะ ไม่เป็นไรแต่พรุ่งนี้เปิดโดเนทใหม่ ถึงยังถึงกันยัง นักรบแมวมาแล้วจ้า ระวังถังระเบิดนะจอดรถกันอะ ห้าร้อยโลใครไว้เฮีย โดโคเท่อะ โคเท่อะนักรบแมว
ใครเอาให้พี่พีต้าหน่อยนี้ออกไม่ได้วะ ฮัลโหลใครเอาให้พี่พีต้าหน่อย
เอ้ยไม่ได้ยินโอ้
ไม่ได้ยินเหรอเปิดวงตะโกนมาก
ไอ้ก็ขอตอนฮกขอตอนฮกก่อน
เอ้ยเอ้ยทุกคนสนใจพี่ก๊อตหน่อยเขาใส่กระเป๋าแมวมา
โอ้
ไม่แต่พี่ก๊อตเขาถืออะไรอยู่อ่ะ
แมวชื่ออะไรวะน่ะวิทูล แมวพี่ชื่อวิทูลหรือเปล่าพี่
แมวเฮียวิทูล
พี่ก๊อตแอบเต้นมาพี่
ใครจะปล้นพวกมึงวะเนี่ยเฮีย โคตรเยอะเลยสัตว์
ก็ขับมาจากบ้านนึกว่างานบวชอะพี่ไม่เปิดมาแล้วทาง
เอากระบะขึ้นหลังกระบะ
พี่ตั้งแมวชื่ออะไรพี่ วิทูล
ชื่อชื่ออย่างไทยเลยอ่ะ
คืออะไร
แมวกูชื่อบ๊อบลีเว้ยไอสัตว์
ใช่นะ
ฮะ
บ๊อบลี
ครับบ๊อบลี
เฮ้ยพี่ไปคลายเครียดแป๊บนึงเดี๋ยวมาเฮ้ยอย่าลืมล็อกรถนั่นนะเว้ยเดี๋ยวโดนขโมยรถ หัวจะระเบิด ลืมดูหัว ไปคลายหัวก่อน ชื่อโคตร เอ็ม จี เอ็ม จี ตรงไหนอะคนดู ก็แค่ชื่อแมวปะ เดี๋ยวมาคลายเครียดก่อนเดี๋ยวหัวระเบิด น่าจะยาวดูจากทรงแล้ววันนี้ เฮ้ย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 พังอย่าพังนะ ชื่อน้องติ๊ดเหรอ คนดูตั้งชื่อแมวให้ผมหน่อยดิ มังกรผมมีชื่อแล้ว แมวยังไม่มีชื่อ วิทูลน่ารักจริงคนดู แมวมันพันธุ์ต่างประเทศไม่ใช่เหรอวะ มันไม่มีนี่บ้านเราเนี่ยหมายถึงว่ามันต้องแบบเพาะมาจากต่างประเทศไม่ใช่เหรอมึงจะวิทูลอะไร มันไทยไปน้อง หนักเลย เฮ้ยผมรู้แล้วตั้งชื่อแมวว่าอะไร ตั้งชื่อว่าคายเบบี้ เฮ้ยเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ไม่เอาหลุยอ่ะไม่เอาไม่ใช่คนในแก๊ง โคตรน่ารักเลยว่ะเฮียคือเขาทำเขาทำดีนะเว้ย detail มันดีอะ ตรงนี้มันโดนปล้นได้ป่าวะ นรสิงห์เหรอ หนังเรื่องอันนี้ลอยมาเลยอะนรสิงห์ที่นรสิงห์ไอ้เรื่องที่เล่นกับนักคอมอะ ที่จะต่อยที่จะต่อยผู้ใหญ่อะ <laughs> ใจเย็นนรสิงห์ขอบคุณ supporter จากเอเปกด้วยนะครับผมสำหรับ supporter ปีที่สองนะครับผมอยู่ด้วยกันเป็นนานครับ เสียงเฮียอะไรอะ ใครสไลด์มา เฮ้ยกระเป๋าอะไรอะเฮ้ยอันนี้ก็ เอ๊ะ ไอ้ลมเหนือมันสลบข้างนอกนะฮัลโหล
อะไรนะพี่ ต้องรถระเบิดเหรอพี่
เพื่อนไปดูแล้วพี่ระเบิด
ใช่
ตายแล้วพี่
อังกอร์ <laughs> แต่ละชื่อ สมรอน สมใจ สมโพธ มึงมึงไม่ให้กูตั้งชื่อตั้งชื่อว่าส้มตำไปเลยอะ น้องโดเนทเออชื่อน้องโดเนทดีว่ะเออกูชอบชื่อนี้ว่ะ น้องโดเนท น้องโดเนท ไปรุ่นหน้าสามเอสสองคนนั้นไม่มาเหรอ <laughs> แมวชื่อน้องโดครับโดอะไรเหรอโดเนท พี่ไม่เข้าร่วมแก๊งหน้าสามเอ็ดหรอครับ มึงคิดเหรอกูใช้หน้าอะไรเนี่ยคนดู ไปอยู่ไหนมานี่ กูสามเอ็ดมาเป็นปีละ
พี่
สามสิบ ใช่หรือเปล่าคุณดูอันนั้นมึงแซวอายุกูหรือเปล่านี่ ไอ้เหี้ยเอออยากได้ปืนว่ะแม่ง
อะไร
รอได้
เสียงทำไม
ขอโทษครับขอโทษครับ
แค่เขาไม่ได้หรอ
เบอร์สองเก้าห้าแปดแปดคนละคนละเบอร์หรือเปล่านี่ งี้อย่างงี้ไปก็ได้ถือว่าเป็นรักเก่า
ฮะ
คืออะไร
นี่เราต้องไปโกชิมะ
หมอชื่ออะไรอ่ะ
คีโตสี่สี่สองร้อยสี่สิบ
อิบเลย
กระเป๋าอะไรอะจากกระเป๋าอะไรวะ
ยี่สิบสี่
กระเป๋าอะไรนะจากยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
ไว้เป่าหมีของเก่า
โอ้โห
โอ้โหแรงเกินพี่
อันนี้บูลลี่หรือเปล่าครับพี่
กินไหมกินไหม
ก็ไม่ได้บูลลี่นะแค่บอกว่าของเก่าเฉย
กระเป๋าหนึ่งหกศูนย์หนึ่งหก
ไม่ใส่ละอายเขา
เอ้าไงงั้นล่ะ
ต่อเลย
กระเป๋า สี่ห้า
ไอ้จักเปล่าอะไรอ่ะ
ยี่สิบ
สี่แปดสองร้อยสี่สิบ
ไอ้กวินเดี๋ยวแมวพี่หายใจไม่ออก
ปิดคอมันพี่
ฉีดน้ำหอมมานะ
คอมัน
เฮียมันโคตรน่ารักอะ
กินไหม
พี่กระเป๋าเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งศูนย์สามสาม
พี่ได้กี่โลอ่ะ
พี่ว่างพี่ว่างสี่สิบสองโล
อ่ะพี่เอาไปเต็มสูบเลย
โอเค มันมีสามสีอะกวิน
สีสองอะพี่สีขาวๆอะผมว่าน่ารักเลย
อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ
พี่ดูแบบ
เฮ้ยอันนี้ก็น่ารักว่ะ
พี่กวินกิบยัง
เออตัวนี้ก็น่ารักนะ
กระเป๋าอะไรนะ
เป่ายี่สิบสี่
คือมันน่ารักทุกสีเลยอะน้องมันน้องหันหน้าด้วยอะคือน้องหันไปหันมาด้วยอะ แล้วใช้สีนี้ก่อน
พี่แป๊บเป่าอะไร
นะเสร็จเสร็จแล้วรอก่อนนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งขยับมัน
ไม่เป็นไม่เป็น
<laughs>
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยต้องอย่างนี้สิเว้ย
เฮ้ยเอาเหรอเหรอ
เกมมันเล่นห้าคนไงคนเดียวมันไม่ไหวหรอก
มันเข้าไปโพลได้ป่าวะมันทำไงวะ
พี่ตอนนั้นตอน
ข้างๆก็ได้พี่ข้าง
ตอนตอนหกต่อสิบสองอ่ะ
ที่เราเข้าด้านหลังอะพี่
อย่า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 
เฮ้ย
อย่าอย่าปืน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 อย่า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 แรงเกิน
เฮ้ยมึงพูดอะไรระวังด้วยนะเสียงมันทะลุออกไปข้างนอกนะเว้ย
ครับพี่
เฮ้ยทำไมกูโพลไม่ได้อะ
แล้วตรงเนี้ย
พี่สไลด์เข้ามาอีกได้ไหมพี่
แรงเหรอวะ
พี่กดสไลด์เข้ามาสิ
มันแรงเหรอวะกูฟังแต่เพลงฝรั่งนะ
ผมเหยียบให้พี่ละ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยขยับหน่อยแมวกูดัดหายใจไม่ออก ว้ายกระเป๋าหมีของเก่า
แมวพี่ชื่ออะไรนะพี่ก๊อต
มีทูน
แมวกูชื่อน้องโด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 แมวชื่อน้องโด
น้องโดแล้วพี่ทูนเหรอพี่เมื่อกี้
พี่ทูนใครชื่อพ่อใครเนี่ย
เอาไม่รู้
เจ๊กเจ๊ก อ้าวจริงเหรอ
ไม่ใช่
ฮัลโหลพี่ทูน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 
ไอ้เป็นอย่างเหี้ย
พี่ทูน
เร็วป่าวะใครใครถือรถโลวะ
อย่าได้
ปื๊ดเร็วอยู่ป่ะตะปื๊ด
กูยิงธนูใส่หน้าไอ้เหี้ย
มันพอสองต่อหนึ่งมั้งพี่ก๊อตถ้าจำไม่ผิด
คืองี้ครับพี่แจ็คครับ
นี่ครับพี่แจ็ค
ใครมีธนูเชื่อมติดปะ
มีเสียงหมูด้วยพี่
เฮ้ย
ไอ้เป็นก็กระตุยเลยเหี้ย
พี่ตาขยับเข้ามา
ขออนุญาตเบียดครับขออนุญาตเบียด
ขออนุญาตส
เฮ้ยระวังโดนแมวระวังโดนแมว
ขอโทษครับพี่ก๊อตพี่
พี่ก๊อตไม่โคตรห่วงแมวเลย